ดูกันค่ะว่า China Town ที่ Kuala Lumpur เนี่ยกับเยาวราชบ้านเรา อันไหนที่ทุกคนเนี่ยอยากมามากกว่ากันค่ะ ที่นี่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นชาวมุสลิมค่ะ อาหารเขาก็จะต้องไม่มีหมูนะคะทุกคน แต่ว่านะคะอาหารบ้านเขาเนี่ยน่ากินแล้วก็บ้านเมืองสะอาดสะอ้านจริงๆทุกคนที่สำคัญนะเขาไม่อัพราคาข้าวของหรืออาหารเนี่ยนะคะ ตามทำเลเหมือนบ้านเราค่ะ บ้านเราบางที่อาหารจาน สี่สิบ อีกที่หนึ่งพอเห็นเป็นทำเลนักท่องเที่ยวหน่อยใช่ไหม ก็อัพไปเป็น หกสิบ แปดสิบ อะไรอย่างนี้ บ-บ้านเขาเมืองเขาไม่มีนะคะทุกคน แล้วก็พอเดินเข้ามาข้างในเนี่ย เราคิดถึงสำเพ็งดีเนี่ย <laughs> เรารู้สึกว่าสำเพ็งนี่เดินกันมันกันนี่ เพราะว่าคนเดินชนกันตึมตำตึมตำ คือรู้สึกเหมือนแบบว่ามันแออัดดี แล้วของมันก็แบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่นี่เนี่ยอาหารเนี่ยเขาอร่อยนะคะ แล้วก็กินง่ายเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ไซชอบมากๆในเรื่องของราคาจริงๆทุกคน มันเป็น point ของค่าครองชีพที่อยู่ในฝันน่ะ ที่เราอยากจะให้คนไทยอ่ะได้มีค่าครองชีพน่ารักน่ารักแบบนี้ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยทุกคนชมนะว่าอาหารอร่อยที่สุดในโลก เป็นบ้านเมืองที่อาหารสดด้วยนะคะ แล้วก็หาของกินง่าย ทำไมราคาแพงจุง เออ เราเคยโดนเพื่อนชาวต่างชาติบ่นมา ก็มาสบจังหวะนะคะ ที่เขามีงานตะลุลุงตุ้งแช่นะคะทุกคน เป็นงานอะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นช่วงปีใหม่ของเขาแหละนะคะ ทรายก็เลยได้มีโอกาสเห็นขบวนตอกตอกแตกอะไรของเขานะคะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากคร่าวๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ยมันดูน่ากลัว เพราะว่าเราไม่เข้าใจว่ามันคือวิธีการแบบ เออบูชาเทพอะไรของเขาก็ไม่รู้อะเนาะค่ะ